ตัวไหนครับ
เพชรบูรพาโจ้เมืองจันทร์ครับ
ครับวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่เรา
ร้อยยี่สิบแปด
เป็นไงมาสอบครั้งแรก
พอดี
พอดีนะน้ำหนักนี้เราได้คุมได้ลดมากี่โล
สามสี่โล
สามสี่โลนี่ต่ำสุดหรือยัง ต่ำสุดแล้วนะร้อยยี่แปดเพราะวันนี้ชกตอนบ่าย
ครับ ครับ
เจอใครครับ
กวนอูอะ
เจอกวนอูกวนอู เคยเจอกันไหม
ไม่เคย
ได้ดูเทปดูฟอร์มดูอะไรเข้ามาไหม
ดูนะ
เอ้ย ได้เคยเห็นเหรอ
มี
มีอยู่นะเป็นไงเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
มีอยู่ แข้งซ้ายหมัดซ้าย
แค่เออ แล้วเราจะแก้มวยซ้ายยังไงดี
เดินตี
เดินตีเหมือนเดิม
ครับ
นาล่าสุดชกที่ไหนมาครับ
แพ้วุฒิแพ้นกวุฒิเดช
ที่ไหนครับ
ที่นี่
ที่นี่นะวันนั้นโดนอะไรจำได้ไหมหรือว่ารู้ตัวอีกที
ไม่ โดน โดนเข่ามันไม่ฟื้น
โดนเข่า เออ ไม่ฟื้นนะแต่วันนี้ผ่านเลย
ครับ
ไม่ต้องลดไม่ต้องอะไร
ครับ
โอเคน้ำหนักนี้สบาย
ครับ
โอเคนะครับ แล้วเราซ้อมอยู่ไหน
สิงห์ป่าตองสิทธิ์หนุ่มน้อย
ผู้ปั้มผู้ซ้อมมีใครบ้างครับ
พี่เพชรไพลินอนุวัฒน์แล้วก็คุณพล
ครับผม
ฝรั่งในค่ายครับ
เออโอ้โหเมื่อวานได้ดูเพชรไพลินไหม
ดึก
โอ้ได้ดูเขาต่อยไหม
เพิ่งมาดูตอนเช้า
เออเพิ่งมาดูไฮไลท์นี่เป็นไงหมัดเขาดีขึ้นเยอะเออแล้วเราตามแบบพี่เขาไหมเนี่ย
ครับ ต่าง
<laughs> อ่ะอายุอะไรแล้วครับ
อายุยี่สิบปีอะ
คนจังหวัด
พัทลุงครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
หกสิบสอง
เป็นเพเราเป็นมวย
กบเครื่องอะ
ซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
สูงร้อย
ร้อยหกสิบเจ็ด
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบกว่าไฟต์เนี่ย
ฝากพี่น้องเพื่อนเชียร์หน่อยครับ
ฝากพี่น้องชาวพัทลุงช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ วันนี้เอาใจชนะกลับบ้านเกิดให้ได้
ขอบคุณครับน้ำตัวไหนครับ
ครับ
น้ำตัวไหนน้ำตัวไหน
กวนอูสราชนิกุลครับ
ครับวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่แปดครับ
เป็นไงมาสอบครั้งแรก
มาร้อยยี่แปดจุดสามครับ
ก็เหลือนิดหน่อยนะเราเราซ้อมอยู่ไหนครับ
ครับ เขาอยู่แสงมรกตครับ
มาอยู่ได้กี่ไฟต์ละ
มีไฟแรกครับ
ไฟต์แรกนะ แล้วก่อนหน้านี้เราได้ซ้อมอยู่ที่ไหนนะ
ซ้อมอยู่ที่สุรินทร์ครับ
เอาอสราชนิกุล
ครับ
อ่าแล้วชื่อเก่าเราชื่ออะไรนะ
กวนอูสิทธนาเอครับ
โกสิทนายเอนะก็บอกเราได้เคลื่อนไหวมาแล้วเหรอ ได้ชกที่ไหนมาบ้างครับ
ครับ ชกภูทรครับ
กี่ไฟต์ละ
ชกมาตลอดครับ
ชกมาตลอดเลย ปีนี้กี่ครั้งประมาณ
นี้จำไม่ได้ไหมครับ
แสดงว่าหลายไฟต์เลย วันนี้มาต่อยร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยยี่แปดครับ
มาเจอใครครับ
เจอ
เพชรบุรพา
เพชรบูรพาครับ
เคยเจอกันไหม
ยังไม่เคยครับ
แล้วเราจะได้ดูเทปดูฟอร์มมายัง
ดูมาบ้างครับ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ก็มีลูกเตะสาย
เออ แล้วเราจะแก้ไงดีวันนี้
ดูที่บนเวทีครับ
ก็เกาเอาอยู่ไหมเนี่ย
ก็น่าน่าจะครับ
น่าจะเอาอยู่นะโอเคครับผม
แต่เราไม่ประมาทครับ
อ่ะอายุอะไหรแล้วครับ
อายุสามสิบเอ็ดครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ไปปล่อยหกสิบโลครับ
เป็นเปเราเป็นมวยอะไร
มวยหมัดครับ
อืม ซ้ายหรือขวา
มวยซ้ายครับ
สูงร้อย
ร้อยหกสิบห้าครับ
เราชกมวยมากี่ร้อยแล้วนี่
สามร้อยกว่าครับ
ฝากพี่น้องไปเชียร์หน่อยครับ ฝากพี่น้องไปเชียร์วันนี้หน่อย
ครับผม ฝากเป็นกำลังใจช่วยเชียร์กวนอูสิทธิ์ธนเอด้วยนะครับ
ครับผม
วันนี้เต็มที่ครับ
ขอบคุณครับ